ผมปลากระมังไซส์สวยๆครับผม ปลากระมังครับ ไซส์สวยๆครับผม หมายคลองปูนคลองชนธรรมชาติครับผม ตกคลองใหญ่น้ำไหลแรงไม่ได้สักตัว ก็มาย้ายวันนี้ครับ ตอนตกไม่ได้ถ่ายครับผม เดี๋ยวครับผมมันมาครับ <coughs> ตัวครับผมปลาตะเพียน ไซส์สวยๆครับผมหมานครับผม นี่ครับปลาตะเพียนไซส์สวยๆครับผม หมานครับผม หมายนี้ครับ คลองปูนนะครับ ครับนี่ครับกินเม็ดโฟมครับ เหยื่อของนานพชาแนลครับผม นี่ครับผมหมานครับผม ขอเก็บปลาก่อนครับผม ไซส์ใหญ่ๆครับผมหลุดไปแต้มหนึ่งครับใหญ่เหมือนกัน เก็บปลากันครับ ครับผม ก็ได้มาอีกแต้มครับผม ปลาตะเพียนไซส์ใหญ่ๆครับผม นี่ครับผมหมานครับผม ปลามือครับ ยอดครับอันนี้กินไส้เดือนครับผม หมานครับผมนี่ครับหมายนะครับ ครับผม เหยื่อก็จะหมดละ เดี๋ยวให้ ลงหน่อยครับผม หมานครับผม ขอฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ครับหมาย คลองปูนครับ ครับผมวันนี้ก็มาตกปลา ที่คลองปูนบ้านหมอครับผม นี่ครับผม ข้างหลังนู้นก็เป็นทางใหญ่แล้วก็เป็นคลองชลประทานแม่น้ำป่าสักครับผมแต่ผมมาตกตรงนี้ คลองปูนครับผม ครับผม คลองชลประทาน แม่น้ำป่าสักก็น้ำมันไหลแรงครับผมผมเลยก็มาตก ที่นี่ครับก็พอได้ตัวครับผม ก็หลุดไปก็มีครับได้ก็มีครับ ครับผม ติดตามเราชมครับผม ผมไม่ได้ขาตั้งมาครับ ก็วันนี้ก็ขอ จบคลิปเพียงแค่นี้ครับผมเดี๋ยวไปดูผลงาน ครับผม ว่าจะได้ปลากี่แต้มครับผม ก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วครับ ไปดูผลงานครับผม นี่ครับ ผมไม่ได้ขาตั้งกล้องมาก็เลยไม่ได้ถ่ายต้นปลากินครับ นี่ครับ เบ็ดมาเยอะครับบนนี้ก็มี แต่ผมไม่ได้ลงนะครับลงได้แค่3คันครับผม นี่ครับ ปลาไซส์สวยนะครับ ปลาตะเพียน ไซส์สวยๆครับผม สองแต้มครับผมเนี่ย นี่ก็ปลาตะเพียนครับผม ปลาตะเพียนครับผม ปลากระมัง ปลากระมังครับผม ทั้งหมดได้สอง สี่ หก หกแต้มครับ ครับผม แต่ยังไม่ได้เก็บเบ็ดหมดนะครับ รอให้เหยื่อ หมดแล้วก็เก็บครับ ครับผม ตามชมครับ แค่นี้ครับผม สวัสดีครับ